I just wish he knew.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับ DEEPAL เอสศูนย์เจ็ด
อันนี้เอส ศูนย์เจ็ดครับ
นะครับ เอส ศูนย์เจ็ด นั้นก็มาคู่กับ แอล ศูนย์เจ็ด นั่นแหละ แต่ว่ามีความแตกต่างกันตรงที่มันเป็นทรงแบบ
ใช่
crossover
ครับ ตัวรถจะมีความสูงกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยนะครับมิติ
สูงขึ้นมีมิติมีมิติความสูงเพิ่มขึ้น
แตกต่างกันนิดนิดหน่อยหน่อยนะ
หน้าตาเนี่ยมันจะดูคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็จะมีส่วนแตกต่างคือกันชนหน้าที่จะด้วยตัวรถเขาสูงขึ้นตัวนี้ก็ต้องยืดลงไปนะฮะ
อือฮึ ตัวตัวกันชนชิ้นเนี้ยมันมีความยาวมากกว่า
ใช่ครับ
ความสูงเนี่ยมันใช้พื้นที่เยอะกว่านะ
ดีไซน์ก็จะใกล้เคียงใกล้ๆกันนะฮะพวกพวกนี้ก็จะใกล้เคียงกันเพียงแต่ดีไซน์ที่ยืดลงไปนิดนึงแล้วก็มี
ใช่ใช่
detail แตกต่างลงไปหน่อย
เนี่ยอย่างเงี้ยมีครีบมีอะไรที่มันแตกต่างครีบชิ้นนี้ชิ้นนี้เงี้ยแต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกันหมด
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็มีไฟที่เป็นอย่างเงี้ยสามแฉกเหมือนกัน Daytime Running Light คลายๆกัน
เหมือนกัน ชุดห้น้าเนี่ยเหมือนกันหมดชุดตรงนี้คือเหมือนกันหมดชุดไฟข้างล่างก็มีตำแหน่งใกล้ๆเคียงกันแล้วก็มีดีไซน์เหมือนกันแต่ว่า
อืม
รูปลักษณ์หน้าตาเปลี่ยนไปนิดหน่อย
อืมอืม
นะฮะ แล้วก็ขยับกันมาที่ล้อ
ครับ
อ่าล้อก็จะขยับขึ้นใหญ่ขึ้นมาเนอะจากกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งนิ้วนะฮะจากขอบสิบเก้าเป็นขอบยี่สิบนะฮะ
ครับ ที่แตกต่างนะครับคันนี้ก็คือล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับที่ใหญ่ขึ้นมาตามไซส์ของรถแต่ละไซส์ของรถอะไม่ได้ใหญ่ขึ้น
ครับ ฮะ
เพียงแต่สูงขึ้นช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut เหมือนกัน
เหมือนเดิมแต่ยกความสูงขึ้นมา
ด้านหลังก็เป็น torsion beam เหมือนกันซึ่งมันยกสูงขึ้นแล้วล้อแม็กใหญ่ขึ้น
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยดูตรงนี้ทำให้ติดตรงนี้ข้างหน้าให้มันยื่นลงมาเพราะรถมันสูงขึ้น
เพราะมันสูงใช่ครับแล้วก็เนี่ยยางก็เป็น
เออ
สองห้าห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบนะครับ
นะนะ
อ่า
แล้วก็เหมือนกันรูปทรงคล้ายๆกันที่มันแตกต่างคือตรงนี้ หลังจากประตูหลังไป
ใช่ครับตรงนี้คือตั้งแต่ขอบขอบคิ้วนี้ขึ้นมานะฮะเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีการยืดสูงขึ้นมาดีไซน์ช่วงนี้ก็เลยเปลี่ยน
นะครับ ครับ
จะแตกต่างกันนิดหน่อย
เขาบอกว่าคันนี้เนี่ยคันนี้เขาใช้ชื่อว่า Design for Smart Lifestyle
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยจะไปอยู่ในกลุ่มของ คนที่ซื้อนะอันนี้กลุ่มคนซื้อมาซื้อนะ
นะฮะ
คนที่ใช้งานในแบบครอบครัว แต่ตอนแรกเห็นบอกว่าชอบ แอล ศูนย์เจ็ด พอนั่งแล้วบอกว่าเฮ้ย เอส ศูนย์เจ็ด มัน มี headroom ที่สูงกว่า
ครับ
รถมันกว้างขวางกว่านั่งสบายกว่าแต่ว่าคนที่สปอร์ตก็จะเป็นนู้นมันก็ดูเตี้ยๆหน่อยอันนี้จะดูแบบ
อ่า
crossover นิดๆไม่ต้องระวังใต้ท้องสูงหลังคาสูง
ฮะแล้วก็
หลังคาสูงนี่คือนั่งสบายใต้ท้องสูงนี่ขับไม่ต้องระวังอะไรนะครับ
ก็มิติตัวรถที่แตกต่างกันนะฮะก็จะอยู่ที่แบบความยาวเนี่ยอยู่ที่
อือฮึ
เจ็ดร้อยมิลลิเมตรนะครับความกว้างก็อยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับส่วนความสูงตัวรถ
มากกว่าใช่ไหมที่มาที่ที่ที่ยาวมากกว่า
ใช่ครับ
เจ็ดร้อยมิลก็เจ็ดเซน
ใช่
ยาวขึ้นเจ็ดเซน
ความสูง
เจ็ดเซนของรถเนี่ยนะผมอธิบายนิดนึง เจ็ดเซนถ้าดูในไม้บรรทัดอะมันไม่เท่าไหร่แต่เจ็ดเซนมิติของรถเนี่ย
กว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ
มันกว้างขึ้นมันทำให้มีที่นั่งทั้งคนนั่งด้านหน้าด้านหลังเนี่ย
มันมีสเปซอีกนิดนิดแก๊ปหนึ่งทำให้รู้สึกนั่งแล้วสบายขึ้น
เออใช่ใช่ ใช่
ครับความสูงโดยรวมของรถนะฮะก็จะสูงขึ้นอีก สองร้อยสิบห้ามิลลิเมตรหรือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะฮะ
ก็คือมีความสูงเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ไม่เท่ากับคันโน้น
ใช่
นะครับ
แล้วก็ส่วนความยาวฐานล้อเท่ากันเพราะว่าจะเป็นตัว
ตัวถังเดียวกันแต่ว่ามันก็มีการยื่นต่อเติมที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ด้านท้ายมันเห็นไหมอันนั้นเนี่ยสปอยเลอร์มาอยู่ข้างล่างแล้วก็รถบรรทุกมันต่ำ
ใช่ฮะ ก็ ครับ
อันนี้สปอยเลอร์มาอยู่บนก็คือเขาก็ ดีไซน์ที่มันแตกต่าง
ฮะ
แล้วแต่ชอบ เครื่องยนต์ มอเตอร์แบตเตอรี่ระบบการขับเคลื่อนเหมือนกันแต่คันนี้วิ่งได้ระยะทางน้อยกว่านะครับ แอล ศูนย์ เจ็ด วิ่งได้ห้าร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งและสำหรับ
ครับ S
เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับก็ถ้า แบตเตอรี่เต็ม
ครับ
ก็วิ่งได้สี่ร้อย
แปดสิบห้ากิโลเมตรนะครับ
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับก็
ครับผม
ถือว่าได้เยอะอยู่แต่ว่าที่สาเหตุที่มันได้น้อยกว่าเนี่ยเพราะว่า
น้ำหนัก
แบตเตอรี่มอเตอร์เท่ากันน้ำหนักคันนี้มันมีมากกว่าเออ
น้ำหนักตัวรถเพิ่มขึ้นหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบโล
นะครับก็ทำให้ระยะทางนั้นลดลง
ครับ
นะฮะ ส่วนส่วนความแตกต่างที่มันมีเหนือกว่าที่ราคามันทำไมมันถึงแพงกว่ากัน เจ็ดหมื่น บาทเนี่ย มันก็มีความหรูหรามากกว่า
ในที่สุดเราก็ได้พบกันฉันคือ คู่หูที่เดินทางไปกับคุณทุกที่
นี่
นี่เป็นไงครับ
สำเนียงจะเป็นจีนนิดนึงนะ
เป็นอมวยเป็นอมวย
แรกๆ เป็นอมวยนิดนึงผมผมว่าถ้าเธอได้อยู่ที่เมืองไทยอีกสักพัก
เธอจะพูดชัดกว่านี้
อ่า แต่คันนี้ลำโพงเป็นลำโพง Deepal นะ
ครับอันนี้ไม่ใช่เป็นโซนี่
ไม่ใช่โซนี่นะครับแล้วก็ปุ่มสตาร์ทเนี่ยเปิดนี่นี่คือปุ่มเปิดปิดประตูนะ ไม่ใช่มีดึงดึงนี้นะครับเปิดนี้ปุ๊บเปิดประตูนะครับ แล้วนี่กระจกไฟฟ้าเหมือนกันกระจกอันนี้ก็คือไม่มี
อ่าแล้ว
ไร้ขอบเหมือนกัน ทั้งทั้งหมดนะครับทุกบาน
ครับแล้ว
ไร้ขอบเหมือนกัน
แผงข้างประตูก็ ดีไซน์ก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ
ใช่ไหม
ไม่มาดูแผงข้างประตู ก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันหน่อย
มีลายไม้อันนั้นไม่มีนะ
อ่าแล้ว
นะ
อันนั้นคนละแบบด้วยมันจะดูสปอร์ตกว่า ภายในก็คือสิ่งที่แตกต่างที่เห็นเลยนะคือตรงนี้จะไม่มี ในหน้าจอ
หน้าจอนี้ไม่มีจะใช้หน้าจออันใหญ่ตัวเดียวเลยนะครับ
ใช่ ครับ
ส่วนอื่นๆก็เหมือนกันเนี่ยไฟเลยนะตรงนี้ไม่มีใช่ไหมใช้หน้าจอนู้นแล้วก็
มี ใช้หน้าจอนู้น
ฟาส
ตัวนี้ก็
อ่า
ที่ชาร์จตรงนี้นะฮะ ก็ยังมีอยู่
wireless charger ก็มีอันเดียวเหมือนเดิม
ข้างล่างก็มีเหมือนกันแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดด้านในนี่ครับ
สิ่งที่แตกต่างอีกอันหนึ่งที่ที่ แอล ศูนย์ เจ็ด ไม่มีนะครับนี่คือ
นี่ครับก็คือตั้งค่ารถยนต์นะฮะเข้ามาที่โหมดนี้แล้วก็เปิดม่านมาแดดกดปุ่มนี้เลยเนี่ยเปิด ปึ๊บ
นี่ คันนี้มีม่านเปิดปิด ซึ่งกระจกชิ้นนี้เป็นกระจกที่เขาเคลือบสารกันความร้อนมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่ม แต่คันนี้มี มีมีม่านเปิดปิด
ฮะ
คันนู้นไม่มี
ใช่ คันนู้นมีคันนี้มี
เนี่ยสิ่งที่บอกว่าที่แตกต่างคือหลังคามี
ครับ
หน้าจอนี้ล้อแม็กภายใน
ฮะ
ลำโพงอะไรเงี้ยนะครับ ที่มันไม่เหมือนกันความสูงของรถ
ใช่ที่มันจะแตกต่างกันความสูงรถ
ที่มันแตกต่างระยะทางที่มันหดหายไป
ครับ ใช่
อ่าแต่แต่แพงขึ้นนะ
แต่แพงขึ้น
แพงขึ้นเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับ
เป็นหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อืม
อืม ก็มีเหมือนกันแปดสิบสี่งวดเหมือนกัน
ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะ
นะครับ เหมือนกันหมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ถ้ามีตังผ่อนกัน
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
ก็ผ่อน
ฟรีประกงประกันได้หมด
ผ่อนสั้นๆถ้าผ่อนสั้นๆเลยสามสิบแปดเดือนก็สี่หมื่นนิดๆโอ้แจ๋ว
อ่าสามสิบแปดเดือนอันนี้อันนี้สี่หมื่นนิดๆนี่คือดาว
ตามศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่าครับมาดูกันนะฮะ นี่ เปิดแล้วเปิดแล้ว อันนี้ก็อันนี้ก็เช่นเดิม
รุ่น เอสศูนย์เจ็ดเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันมัน
เช่นเดิมก็คือปรับได้
ปรับได้เหมือนกัน
นะครับปรับได้เหมือนกัน
ก็สูงอยู่นะสูงอยู่นะ
สูงอยู่อันนี้ก็คือสำหรับผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยปรับจากนี้ได้เลยแต่เราจะมาลองกันเรื่องน้ำหนักที่กดนะฮะ
อ่ะ อือฮึ
มุมเดิมมุมเดิมเลยมุมเดิมเหลี่ยมเดิมของทุกอัน
เอาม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 า
อ่า เนี่ยอันเนี้ยผมเคยแอบมาลองแล้วอันเนี้ยผมให้เบาเนี่ยอันดับสองของถ้าจะอันดับหนึ่ง
เป็นไง เบากว่าเบากว่าเมื่อกี้เหรอ
เบากว่าเยอะอันนี้เบากว่าเยอะอันนี้คือคะแนนเนี่ยผมให้หนึ่งสองเลยนะ
เบามากเบามากเพราะดูจากดูจากภาพเบามากดูแรงกระแทกเบามาก
เบามากอันนี้เบามากเพราะเข้ามุมตลอดที่เดิมตลอดของของทุกทุกค่าย
ในอีกทีนี้อีกทีนี้มันเบามา ดูมันเบาเมื่อกี้สี่คันที่สองไงเหรอ
อันนี้โดนแล้วรีบยกเลยนะฮะ
อืมอืม
ไอตัวที่เบาที่สุดเนี่ยคือ เราจะคิดว่ามันหนัก ฝาท้ายมันเริ่มเลยนะลงปุ๊บแตะแล้วรีบกระเด้งขึ้นเลยอันนี้ก็เหมือนกันครับ
อันนี้พอโดนปุ๊บดีดขึ้นใช่ไหม
อ่า อันนี้ยังโดนแล้วดีดขึ้นจะไม่กดต่อแต่บางค่ายคือโดนเสร็จปุ๊บน้ำหนักก็กดราคาอยู่ไว้
อืม กดกดแล้วถึงจะคากดแล้วดีดกดแล้วช้าอย่างเงี้ยมีหลายแบบมีหลายแบบ
ไม่ดีดกดแล้วก็คาไว้เลยมันก็จะมีหลายแบบครับสรุปนี่ก็คือ เอส ศูนย์ เจ็ด นี่เบา ผมให้คะแนนเนี่ยเบอร์สองเลยนะ
ก็เบอร์สอง เอส ศูนย์ เจ็ด เบอร์สอง แอล ศูนย์ เจ็ด เนี่ยให้เบอร์สี่
เบอร์สี่ สี่จุดห้าเพราะว่าถือว่ายังแรงอยู่
อ่าเพราะรถรถยี่ห้อเดียวกันเนี่ยว่าแรงกดเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
นะครับถือว่าอันนี้เบาเบาอันนี้ว่า
เบานะเพราะว่า
อยู่ในอันดับ top three แล้ว และทั้งหมดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ Deepal Primus นะครับกลุ่ม Primus ที่ขายรถยนต์นะครับอันนี้ก็มี Deepal เข้ามาแล้วนะครับสิทธิพิเศษทั้งหมดนี้ไม่ว่าคุณจะดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะดาวเท่าไหร่ก็ตามนะครับคุณจะได้สิทธิพิเศษก็คือมูลค่ารวม สองแสนห้าหมื่น บาทคือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
อืม
พร้อมพรบ ระยะเวลา สอง ปี
โอ้
นะครับ แล้วก็
ครับ
home charger พร้อมกับติดตั้งไปติดตั้งให้เลย home charger ที่บ้าน หนึ่ง ตัว สายชาร์จเคลื่อนที่สายต่อหัวพ่วงแบบ วี แอล วี ทู แอล คือเสียบเอามาใช้ไฟข้างนอก
สายต่อคือพ่วงออกจากจากรถออกมาใช้ไฟบ้านนะฮะ
อ่า ฟรีค่าจดทะเบียน และก็ที่สำคัญครับ warranty แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร กับระยะทางการใช้งาน
แปดปี
หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตร
อืม
แบตเตอรี่รับประกัน แปด ปีหรือ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร
โอ้
ตัวรถกับแบตเตอรี่รับประกันไม่เท่ากัน แต่ระยะเวลาเท่ากัน
จ้า
นะครับ แล้วก็ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก แปด ปี
โอ้ไอ้สำหรับ
บำรุงรักษาฟรีอีก แปด ปี หรือ
โอ้โห
สิบครั้ง ปีละครั้งยังเกินแหละ
อ่า
อ่านะครับ แล้วทั้งหมดนี้ราคาที่พูดเนี่ย หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดอกเบี้ยพิเศษคือ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เงื่อนไขคือคุณต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อ่าถึงจะได้ดอกเบี้ยนี้ครับ
คุณถึงจะได้ดอกเบี้ยหนึ่งจุดสามแปดนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปได้ที่โชว์รูมของ DEEPAL Primus มีอยู่ด้วยกัน สามที่
สามสาขานะฮะ
นะครับก็ลองติดต่อเข้าไปและนี่ก็คือทั้งหมดของ
ครับ
DEEPAL เอสศูนย์เจ็ดนะครับ
เอสศูนย์เจ็ดครับ
ก็ใครที่สนใจนะฮะสามารถเข้าไปที่
ก็ ไปดูที่โชว์รูมไปทดลองขับนะฮะได้เลยของ
ของ ของโชว์รูมของกลุ่ม Primus นะครับ DEEPAL Primus
โชว์ไพมัส มีทั้ง สามสาขานะครับ
อือฮึติดต่อเข้าไปเงื่อนไขทั้งหมดที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยคุณจะได้มาทั้งหมด
ฮะ
และมีรถพร้อมส่งนะครับตอนนี้เขาส่งรถไปแล้ว
ครับ
สามร้อยกว่าคัน
สามร้อยคันใช่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดจองในมอเตอร์โชว์
สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดจองทั้งหมดเขาสามหมื่นสามร้อยสามพันคันแล้วก็ส่งไปแล้วเนี่ยของไพมัสเองเลยสามร้อยกว่าคันแล้วครับ
แล้วก็มีรถพร้อมส่ง ศูนย์บริการจะเสร็จในเดือนมีนาคมนะครับพร้อมทำทุกอย่างนะ
ครับโอ้ อ่า
พร้อมซ่อมดูแลซ่อมสีซ่อมอะไรทุกอย่างพร้อม
ครบวงจร
เออไพมัสก็จะทำพร้อมทุกอย่าง
นะฮะ ครับ
ไม่ว่าคุณจะไปซ่อมอะไรแล้วแต่เรื่องของคุณเนี่ยเขาพร้อมที่จะ
อ่า ครับ
บริการคุณทั้งหมดนะครับอ่ะขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามาล่วงหน้าเลย
ครับแล้วก็ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะฮะ
ขอบคุณ อือฮึวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบใหม่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ